เปิดลงทะเบียนชิมช้อปใช้เฟสสี่ หนึ่ง เมษายนนี้ สวัสดีค่ะ ชาวบ้านตาดำๆทุกท่าน โครงการชิมช้อปใช้ได้เกิดขึ้นมา สาม ครั้งแล้วนะคะ สำหรับใครที่กำลังรอคอยชิมช้อปใช้ในเฟสที่สี่ ฟังข่าวนี้ค่ะ กระทรวงการคลังกำลังจะมีการนำเรื่องโครงการชิมช้อปใช้เฟสสี่เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ กระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการชิมช้อปใช้ช่วยชาติเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยและท่องเที่ยวในประเทศ โดยจะเปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ซึ่งคาดว่าจะใช้เม็ดเงินในการดำเนินการ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยจะใช้งบกลางในการดำเนินการ นายอุตตม สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ได้มีการสั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กรมสรรพากร และกรมบัญชีกลาง ศึกษาการดำเนินการชิมช้อปใช้เฟสสี่ หลังจากดำเนินการไปแล้วทั้ง สาม เฟส ซึ่งมีงบประมาณในมาตรการดังกล่าว เหลืออยู่ ห้าพัน ล้านบาท จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท หากงบประมาณไม่พอ เบื้องต้นสามารถนำเงินจากงบกลางปี สองห้าหกสาม มาใช้ก่อนได้ สามารถของบเพิ่มจากครม.เพื่อนำมาใช้ได้ สำหรับชิมช้อปใช้เฟสสี่ เป็นการปรับใหม่หมดให้ดีกว่าเดิม โดยคนที่จะได้สิทธิ์จะได้สิทธิ์เหมือนเดิม อาจจะมีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมจากผู้ที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ ที่มีอยู่จำนวน สิบสองล้านหกแสนราย รวมทั้งจะมีการเปิดรับสมัครร้านค้าให้เข้ามาร่วมลงทะเบียนใหม่ จากเดิมที่มีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ร้านค้า ส่วนการแจกเงินต้องพิจารณาก่อน และไม่ห่วงในเรื่องของงบที่จะใช้ เพราะรัฐบาลยืนยันว่าจะใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับพี่น้องชาวบ้านตาดำๆ ใครที่กำลังรอคอยข่าวเรื่องชิมช้อปใช้เฟสสี่อยู่นะคะ ทั้งคนที่เคยลงทะเบียนแล้ว และคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ก็ขอให้คอยติดตามฟังข่าวนะคะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ ก็น่าจะมีรายละเอียดในโครงการชิมช้อปใช้ออกมาค่ะ โดยข่าวเบื้องต้น คืออาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องชิมช้อปใช้ ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะรีบนำมาเสนอให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่าง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ